สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ เอฟซีเบิร์ดสุหม่องสุบ่อนล่ะครับผม บ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีเนาะครับผม แลงนี้พ่อใหญ่ชายก็สิพามาแล่นว่าวคือเก่าครับผม ปล่อยว่าวไว้ถ้าฟังเสียงสนูยามกลางคืนครับผม มื้อนี้ว่าสิปล่อยสองดวงว่าซั่น เบิ่งบรรยากาศกะจักจังใดบุ ลมก็บ่แฮงพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับผม ลมอยู่ ลมมันอ่อน ลมค่อยๆครับผม มันสิส่งว่าวเครื่องบินขึ้นได้บ่บุญ แฮงบ่มีผู้โยนจ้อยครับผม แต่ว่าทีแรกก็สิปล่อยว่าวอีกุดขึ้นก่อนผม เป็นอีกุดบ่มีหางครับผม เป็นอีป้องบ่ใส่หางนั่นล่ะครับผม นี่ครับขนาด 2 เมตรกับสนูเปิ้นยางสูตรของพ่อใหญ่ชายล่ะครับผม หลังจากอีกุดขึ้นแล้ว ถ้ามีเวลาบาดนี้ ถ้ามันบ่ค่ำก็สิปล่อยอันเครื่องบินขนาดเมตร 50 โตเก่งของพ่อใหญ่ชายนี่แหละครับผม ขึ้นไปไว้คู่กันครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมมันอ่อน มีขี้ฟ้า ขี้ทั้งเทิงมีขี้ฟ้าพี่น้อง นั่นครับผม บ่ฮู้ว่าเป็นขี้ฟ้าอีหยังเนาะครับ แต่ว่ากลางเว็นนี่บ่ โอ้ย แดด แดดฮ้อนฮ้อนครับผม จนบ่อยากออกไปไสเอาโลด นี่แหละครับผม บรรยากาศทุ่งนาอีสานบ้านเฮายามมื้อแลงครับผม ส่ำเก่าล่ะครับผม 5 โมงแลง ตะเว็นกะกำลังสวยงามครับผม กำลังสิลับเหลี่ยมปลายไม้ <laughs> ไปพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม เอาอีป้องดวงนี้ลงไปปล่อยก่อนครับ ปล่อยอีป้องเองแล้วมันก็จังสิปล่อยอันเครื่องบินขึ้นนำก้นครับผม บ่มีผู้โยนให้ดอก แม่แป้งลาวก็อยู่สวนพุ้นครับผม บ่อยากรบกวนลาว ไปแล่นเองโลดครับผม พิงคันแทแล้วก็จวด ไปพี่น้อง พร้อมแล้วไปเลยครับผมบัดนี้ ครับพี่น้องผม ตอนนี้เฮาก็มาฮอดสนามปล่อยแล้วก็เอาว่าวพิงไว้ข้างบักแตงเก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่แหละครับผม <laughs> ตั้งพิงไว้เลย ส่วนใบสนูนะก็ให้มันแนบกับง่าไผ่เนาะครับ แนบกับง่าไผ่หน่อยๆ เพื่อว่าเวลาเฮาแล่นขึ้นสิได้ดีดพึ่งมันก็สิดังโลดนะนะ คิดว่า พุ้นครับ บรรยากาศตะเว็นกำลังตกดินครับ ไปครับ ไปแล่นพี่น้องบาดนี้ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับผม ก็สิแล่นอยู่ระยะประมาณ 100 เมตรพุ้นละครับผม พุ้นกอไผ่พุ้น พุ้นละครับ ไปลุ้นกันพี่น้อง มันสิขึ้นบ่ครับผม ครับพี่น้องผม หันแล่นบ่ขึ้นครับ โตนข้างบักแตง <laughs> เดี๋ยวไปเอิ้นแม่แป้งมาโยนให้ครับผม พุ้นแล่นไปไสบุนี่ ไปไรอีหยังล่ะบัด โอ้ แล่นไปนำทาง กำลังแล่นไปนำทาง ถ้าแป๊บนึงครับพี่น้องผม สิขึ้นหรือบ่ขึ้น ลมก็บ่มี โอ้ย ครับพี่น้องผม ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าหัน แล่นประมาณ500 เมตรพุ่นละคือ บ่เคยแล่นบาวไกลปานนี้จักเทื่อครับผม นี่ละเทื่อแรก เพราะว่าลมลางบ่มีพี่น้องเงียบเงียบ พุ่นขนาดบาวขึ้นไปยังมีอาการโยกส่ายอยู่สนูก็บ่ดัง มันบ่มีลม ลมเทิงมันอ่อนครับผมนี่ขนาดผมย้อนเสือกไกลอยู่เด้นี่ ถ้าบ่ว่าเป็นบาวขึ้นง่ายบ่โอ้ย ใครแน่ว่าแม่แป้งแล้วมาโยนให้ครับผม ที่แรกก็ว่าสีแลนสองดวงให้พี่น้องเบิ่ง ตั้งแต่ดวงเดียวนี่ก็ลิ้นออกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาดวงเดียวนี่ละมือนี่ คือว่าล่ะมันล่มช่วงท้ายๆปีเนาะครับผม มันสิจบฤดูกาลมันสิเบิดฤดูกาลไปแล้ว นี่บ่าวก็จะมีลักษณะ ไปทั้งตะเวนออกครับผม สิแม่นไปน้ำลมล่ะคือลมมันไปทั้งตะเวนออกครับ เพราะว่าเบิ่งช่วงบ่าวมันก็ตั้งหัวดีอยู่ บ่าวบ่เอียงแต่ว่าลมหอบลมผ้าไปครับผม นั่นครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้อยู่แถวแถวบริเวณใกล้เคียงกันนี่เงียบไปเบิดพี่น้องบ่มีเสียงสนูวาวครับผมมื้อคืนนี่สนั่น แต่ว่ามื้อนี้เงียบบ่มีผู้ใดแล่นขึ้นของผู้ซอยกับบ่แล่น ผู้ซอยเพิ่นก็แล่นขึ้นบ่ได้ครับผมเพราะว่าลมมันนิ่ง บ่มีลมส่งครับผม นี่ครับผม ไรพี่น้องเบิ่งจักบาทก่อน <laughs> อาจสิเป็นลมช่วงท้ายๆของปีอาจสิเป็นมือสุดท้ายหรืออิหยังก็บ่ฮู้ เบิ่งไปเรื่อยๆครับผมมีลมก็แล่น บ่มีลมก็บ่แล่นทอนตัวเนาะพี่น้อง ครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิดสุหม่องสุบอนครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายแล่นบาวครับผม เมื่อยแอกแรกซี่โค้งจนว่าสีออก <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำในเด้อครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สิ ขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม